สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้กลับมาพบกันเป็นคลิปที่2ของวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่7นะครับมีนาคมนะครับก็ผ่านมาแล้ว7วันในเดือนมีนานะครับก็ชีวิตดำเนินต่อไป นะครับตอนนี้โรคระบาดก็เยอะนะครับโควิดก็กำลังมายังไงก็ สู้ๆนะครับทำมาหากินกันต่อนะครับพูดถึงว่ากันด้วยล้อตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้นะครับติดรถนะครับ Toyota Fortuner Big Minor Change Midnight Shine นะครับชื่อเต็มมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นตัวย่อก็คือ BMC Midnight นะครับตัวนี้จะเป็นล้อโทนสีรมดำนะครับที่มากับรถ Fortuner ที่เป็นรุ่นที่คุณชาคริตนะครับเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้นะครับสเปคยางนะครับตัวนี้เรารัดมาพร้อมกับยางสเปค215 60 17นะครับไม่ได้ใส่มา265นะอันนี้มันไม่ใช่สเปคยางใส่ Fortuner นะ แต่หลายท่านเห็นเดี๋ยวเข้าใจผิดตัวนี้ผมทำมานะครับเพื่อนำเสนอ ให้กับคุณลูกค้าที่ใช้รถตู้นะครับแล้วก็อยากเปลี่ยนล้อมาใส่ล้อที่มันสวยกว่าเดิมนะครับรถตู้อะไรที่ใส่บ้านได้ล่ะก็คือ รถตู้ไอ้ที่เป็น Commuter นะครับของโตโยต้าเนี่ยใส่ได้เลยนะครับ ก็คือ Commuter เวนจูรี่พวกนี้ใส่ได้นะครับแต่ยกเว้นเวนจูรี่ไอ้ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดปี 22 21เนี่ยอันนี้เป็นโมเดลใหม่นะอันนี้จะใส่ไม่ได้นะครับนอกนั้นใส่ได้หมดนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อโทนสีรมดำที่ผมบอกสเปค215 60 17แก้มยางมันจะหนา นะครับปกติสมัยก่อนเนี่ยยางตัวนี้มันยังไม่เป็นที่แพร่หลายหมายถึงซีรีส์ นะครับก็จะใส่แค่แก้ม55คือเอายางแคมรี่มาใส่ นะครับมันก็เลยอาจจะนิ่มได้ระดับหนึ่งแหละแต่เวลานั่งเต็มคันมันก็แก้มยางมันก็เหลือนิดเดียวนะเพราะน้ำหนักลดกดลงมาอีกแต่เนี้ยมันเป็น60แต่แก้มยางใหญ่กว่าเดิมหน่อย ผมใส่ให้กับคุณลูกค้าไปชุดล่าสุดรถคอมพิวเตอร์นะครับก็นั่งสบายเลยนะครับจากตอนแรกคุณลูกค้าไม่กล้าใส่กลัวติดเพราะปกติคุณลูกค้าเห็นมาแต่ซีรีส์55ผมเลยบอกว่า60ใส่ได้นะครับสบายๆนะครับก็ใช้งานจนถึงปัจจุบันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับหลังล้อ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับโตโยต้า นะครับมีทาสัญลักษณ์โตโยต้า 100% นะครับแล้วก็เป็นขอบ17เห็นไหมครับกว้าง7นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย30เห็นไหมครับออฟเซ็ต30นะครับหลักๆดูแค่นี้นะครับล้อแท้โตโยต้าดูไม่ยากนะครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับ เวลาหาล้อใส่รถตู้เนี่ยนะครับถ้าเป็นของโตโยต้าเนี่ยก็มักจะมองหาล้อพวกนี้แหละไว้ใช้งานนะครับแตกต่างกันที่ขนาดก็มีตั้งแต่15ยัน18นะครับแต่20เนี่ยผมไม่แนะนำนะ20มันใหญ่เกินนะครับ18นี่ก็เต็มที่แล้วผมว่า17กำลังดีนะครับล้อสีดำๆแบบนี้ใส่กับรถสีขาวสวยมากนะครับบอกได้เลยนะสนใจสอบถามได้ราคาไม่แพง นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับผมร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่ในซอยเทกิเล21หรือ21มา200 เมตรไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ